สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีแฟนเพจปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดและแฟนช่อง YouTube ทุกท่านนะครับพบกับผมบอยแมนยูนะครับวันนี้จะมาพูดถึงนะครับข่าวสารของจาดอนซานโชนะครับที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงปราการหลังของลิวนะครับอย่างกาเบรียลมากันเยสนะครับที่ล่าสุดเมื่อวานได้มีข่าวว่าทางด้านสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจกองหลังรายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์เพจกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องทาง YouTube เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับของจาดอนซานโชนะครับ แฟนผีเตรียมเฮดอร์ทมุนด์ตกลงขายซานโชให้แมนยูแล้ว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับเข้าใกล้ไปทุกทีแล้วสำหรับการคว้าตัวจาดอนซานโชปีกจอมพลิ้วของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังมีข่าวล่าสุดว่าเสือเหลืองตกลงขายให้เรียบร้อยด้วยค่าตัวเบื้องต้นมากกว่า 2,000 ล้านบาท โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรดังในบุนเดสลีกาเยอรมันได้ตกลงขายจาดอนซานโชปีกตัวเก่งของทีมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยที่ค่าตัวเบื้องต้น 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,040 ล้านบาทตามรายงานของ The Independent สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีเมื่อวันศุกร์ที่ 31 ที่ผ่านมา เป็นที่ทราบกันดีว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตั้งค่าหัวของจาดอนซานโชไว้ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,000 ล้านบาทและไม่มีท่าทีที่จะยอมหันค่าตัวลงทว่าล่าสุด The Independent ระบุว่าเสือเหลืองเริ่มใจอ่อนโดยตกลงปล่อยดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย 20 ปีให้ปีศาจแดงเรียบร้อยที่ราคาขั้นต้น 60 ล้านปอนด์ส่วนที่เหลือนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะค่อยๆทยอยจ่ายจนครบภายหลังสัญญาตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและดอร์ทมุนด์ต่างต้องการได้บทสรุปดีลนี้โดยเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเสือเหลืองที่มีคิวกลับมาซ้อมในวันที่ 10 สิงหาคมนี้เพื่อเตรียมตัวสู้ศึกฤดูกาล 2020-2021 และเมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวว่าพวกเขาเริ่มมองหาแข้งใหม่ที่จะเข้ามาแทนซานโชได้แล้วโดยล็อกเป้าไปที่เมมฟิสเดบายกองหน้า ชาวดัตช์ของโอลิมปิกลียง นะครับและนี่ก็คือข่าวสารนะครับที่มาอัปเดตเกี่ยวกับของจาดอนซานโชให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกัน นะครับก็คือว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ยื่นไปแล้วนะครับ60 ล้านปอนด์นะครับเพื่อที่จะซื้อตัวจาดอนซานโชและเหมือนมีรายงานว่า ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นได้ตกลงกับเงื่อนไขจำนวน 60 ล้านปอนด์นะครับถ้าทราบกันดีว่าก่อนหน้านั้นนะครับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ตั้งค่าหัวจาดอนซานโชไว้นะครับประมาณ 100 ล้านปอนด์หรือ 120 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับแล้วก็มีรายงานมาก่อนหน้าจากบินนะครับสื่อชั้นนำในเมืองเยอรมนีนะครับได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นเงินจำนวน 89 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อจาดอนซานโชมาร่วมทัพนะครับแต่ก็ถูกปฏิเสธนะครับก็มีรายงานจากสื่อหลายสำนักไม่ว่าจะเป็น BBC หรือว่า Sky Sport นะครับที่บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังไม่ได้ยื่นสัญญาไปให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่อย่างใดนะครับแต่ก็ บินนะครับถือว่าเป็นสื่อน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งของ เยอรมันนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดนั้นยื่นไป 89 ล้านแต่ถูกปฏิเสธ จากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็มีรายงานจาก The Independent นะครับสื่อในผู้ดีก็ได้ออกมาระบุ อีกทีว่าแมนยูได้ยื่นไป 60 ล้านปอนด์นะครับแต่ก็ ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นก็ตกลงค่าตัวที่จะขายนะครับแต่น่าจะมีเงื่อนไขส่วนตัวนะครับที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องตกลงนะครับต้องทำกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อไปนะครับรวมถึงโอเล่กุนนาร์โซชาเอง ก็ต้องการนะครับปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุดไม่อยากให้ค้างคาคาราคาซังอย่างเช่นดีลของแฮร์รี่แม็กไกวร์กับทางด้านของบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับที่ปล่อยระยะเวลามาเป็นร่วมเดือนนะครับกว่าจะคว้าตัวมาร่วมทัพได้ แล้วล่าสุดเองทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นนะครับเส้นตายนะครับให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนวันที่ 10 สิงหานะครับก่อนที่พวกเขาจะเตรียมทีม ใน pre-season นะครับที่จะไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับเพื่อเตรียมทีม เริ่มต้นในฤดูกาล 2020 กับ 2021 ในฤดูกาลหน้านะครับเพราะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองก็ไม่ต้องการที่จะเสียนักเตะ ออกไปหลังจากที่พวกเขาเตรียมทีมในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับแต่ว่า นักข่าวนะครับก็มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่า ซานโชเองนะครับก็จะเดินทางมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัปดาห์หน้าอันนี้ก็มีการรายงานมาเมื่อเย็นนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องมาตามดูกันต่อในส่วนของดีลจาดอนซานโชนะครับที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น จะสามารถคว้าตัวเขามาร่วมทัพได้หรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เขายังเป็นนักเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่นะครับเราก็ต้องมาตามดูกันต่อสำหรับข่าวของจาดอนซานโชจนถึงวันที่ 10 สิงหาว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะสามารถซื้อเขามาร่วมทัพได้หรือเปล่า นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของดีลจาดอนซานโชนะครับ ส่วนของดีลที่2นะครับก็มีรายงานจากสื่อหลายสำนักเช่นเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจกับกาเบรียล มากัลเยสนะครับปราการหลังวัย 22 ปีของลิวนะครับสัญชาติบราซิล นะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าที่ได้ดูฟอร์มเมื่อวานนั้นต้องบอกตรงว่าตอบโจทย์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีเอเวอร์ตันนะครับให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกัน ล่าสุดนะครับก็มีทางด้าน สโมสรลิวตั้งค่าตัวไว้ 22 ล้านปอนด์นะครับก็น่าสนใจสำหรับปราการหลังรายนี้ต้องบอกว่าที่ได้ดูฟอร์มการเล่นนะครับก็ถือว่าเป็นปราการหลังที่แข็งแกร่งนะครับเอาชนะลูกกลางอากาศได้ดีรวมถึงการเข้าปะทะเบียดนะครับเพราะมีร่างกายที่สูงใหญ่อันนี้ก็ต้องมาตามดูนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะได้ยื่นซื้อนักเตะรายนี้จริงหรือเปล่า นะครับสำหรับข่าววันนี้ก็มีเท่านี้นะครับมาอัปเดตประจำสัปดาห์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมได้รับฟังกัน นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพจนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ